มันตอดนะมันตอดนะ ไม่ใช่ปูนะลูกไม่ใช่ปูนะดูมันจับอันนี้ดู เบิ่งเนี่ยมันจับอันนี้ไหม นี่ก้นมันอย่าเข้าใกล้นะอย่ามานะอย่าใกล้นะ อย่านะลูกอย่านะจังอย่านะอย่าเข้าใกล้นะ
พ่อมึงตอนนี้
นี่ดูตัวอะไรนี่
ตอนนี้
ตัวอะไรตัวเฮ้ยน่ากลัว อย่าเข้าใกล้ลูกอย่าเข้าใกล้นะจังอย่าเข้าใกล้เลย จังอย่าเข้าใกล้นะ
นี่
เอาอะไรมาจัดการมาหน่อยแล้วเอาอะไรมาจัดการมาหน่อย ไม่ใช่ปูนะลูกดูมันหนีบไม้ไว้เห็นไหม อย่าเข้าใกล้มันนะ อย่ามันจะต่อย มันจะตอดมันไม่ใช่ปูนะเอาจังหนีเอาจังหนี นี่จังอย่านะเอาไม้มาลูกเอาไม้มาเร็ว อย่า จังอย่าใกล้มันนะจ้ะเอาไม้มาเร็ว เอาไม้มาไอ้ยามันจะตอดจังนะจังลูก หนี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  หนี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  นี่นี่มันจะต่อยมันจะต่อยเอานี่ เดี๋ยวแม่จัดการมันเอง
ฆ่ามันเลย
หนีดิหนีหนีอย่า
หนี
ผมสอนทำอะไร
ลูก
นี่มาดูมาดูมาดู
นี่ไงตอน